สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะคะ วันนี้ค่ะพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ ซึ่งเมื่อวานนะคะเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะนักเรียน สามารถสรุปความรู้อะไรได้บ้างเอ่ยจากคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาสรุปองค์ความรู้นะคะที่เราได้เรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่6นะคะในเรื่องของเสียงและการเคลื่อนที่ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะนักเรียนวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยกันนะคะทั้งหมด5ข้อนะคะในหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย แบบฝึกหัดท้ายบทของเรานะคะจะอยู่ในหน้าที่160นะคะในหน้าที่160นะคะนักเรียนถ้าพร้อมแล้วเราจะไปทบทวนในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ เรามาดูในเรื่องของการเกิดเสียงกันก่อนนะคะนักเรียนทบทวนกันก่อนนะคะว่ารอบตัวของเราเนี่ยมีเสียงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาถูกต้องไหมทั้งเสียงที่มาจากธรรมชาตินะคะเสียงที่มาจากธรรมชาติแล้วก็เสียงที่มาจากการกระทำของมนุษย์แล้วก็สัตว์นะคะซึ่งเสียงเหล่านี้นะคะเป็นเครื่องมือที่ใช้สื่อสารกันนะคะในระหว่างสิ่งมีชีวิตด้วยกันนะคะเสียงที่เกิดจากธรรมชาติมีอะไรบ้างเอ่ยนะคะอย่างตัวอย่างที่อยู่ในสไลด์นี้นะคะมาจากเสียงที่มาจากธรรมชาติคือเสียงที่เกิดจากลมพัดนะคะเสียงที่มาจากคลื่นทะเลหรือว่าเสียงที่มาจากน้ำตกนั่นเอง ส่วนเสียงที่เกิดจากมนุษย์แล้วก็สัตว์นะคะก็จะมีเสียงพูดคุยนะคะเสียงนกร้องเสียงปรบมือเป็นต้นค่ะ การที่เสียงนะคะจะเกิดขึ้นได้เนี่ย ก็สรุปสั้นๆเลยว่าเสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นนะคะของแหล่งกำเนิดเสียงและเสียงก็จะเปลี่ยนไปเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงนั้นมีการสั่นที่แตกต่างกันอย่างเช่นการดีดกีตาร์นะคะการตีกีตาร์นะคะเสียงของเขานะคะจะมีโน้ตนะถูกต้องไหมคะใครเรียนดนตรีก็จะมีคีย์โน้ตที่แตกต่างกันนะคะก็จะมีเสียงสูงเสียงกลางแล้วก็เสียงต่ำนะคะเหมือนกับเสียงพูดของเราเหมือนกันนะคะนักเรียนหลายคนเนี่ยโทนเสียงก็จะไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะเกิดจากการสั่นของอะไรเอ่ยกล่องเสียงนั่นเองนะคะ การเคลื่อนที่ของเสียงนะคะเมื่อวานที่เราได้เรียนไปเราสามารถสรุปได้ว่าเสียงนะคะเกิดจากการสั่นนะคะเกิดจากการสั่นของวัตถุนะคะผ่านตัวกลางคืออะไรเอ่ยตัวกลางนั่นก็คืออากาศนะคะไปยังแหล่งรับรู้นะคะแหล่งรับรู้คืออะไรคือหูของเรานั่นเองนะคะเสียงส่วนใหญ่ที่เราได้ยินก็จะเคลื่อนที่ผ่านอากาศมาถึงหูของเราแล้วก็กระจายไปได้ทุกทิศทุกทางเลยนะคะ เสียงที่เกิด เสียงที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะจะสามารถแผ่กระจายไปได้ทุกทิศทุกทางนะคะดังนั้นเสียงที่เกิดขึ้นนะคะการเคลื่อนที่ของเสียงเนี่ยจึงเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทุกทางนั่นเองค่ะ มาถึงแบบฝึกหัดนะคะแบบทดสอบนะคะปรนัยเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะในหน้า160นะคะนักเรียนเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ5ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่1ค่ะนักเรียนอ่านโจทย์ก่อนเสมอนะคะในหนังสือของนักเรียนเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยใช้ดินสอนะคะระบายลงไปใน วงกลมนะคะหน้าคำตอบที่นักเรียนคิดว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะให้เต็มวงนะคะดังนั้นนักเรียนก็เตรียมดินสอแล้วก็เตรียมหนังสือให้พร้อมนะคะเราจะไปวิเคราะห์โจทย์แล้วก็เฉลยไปพร้อมๆกันนะคะข้อที่1ค่ะ เด็กหญิงดีใช้นิ้วมือแตะบริเวณคอขณะที่พูดนะคะพบว่ามีการสั่นเกิดขึ้น อ่านอีกหนึ่งรอบค่ะเด็กหญิงดีใช้นิ้วมือแตะบริเวณคอขณะที่พูด พบว่ามีการสั่นเกิดขึ้น ข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อที่1ค่ะ การสั่นไม่ได้ทำให้เกิดเสียง ใช่ไหมคะ2ค่ะแหล่งกำเนิดเสียงอยู่บริเวณคอ 3ค่ะ การใช้นิ้วมือแตะบริเวณคอทำให้เกิดเสียง ถูกต้องไหมคะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูกต้องที่สุดคะ ข้อที่2นั่นเองค่ะเหตุผลก็เพราะว่าแหล่งกำเนิดเสียงจะอยู่บริเวณคอนั่นก็คือกล่องเสียงนะคะ การสั่นทำให้เกิดเสียงนะคะดังนั้นข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าการสั่นไม่ได้ทำให้เกิดเสียงนะคะไม่ได้ทำให้เกิดเสียงจึงเป็นข้อที่ผิดนะคะการใช้นิ้วมือแตะบริเวณคอทำให้เกิดเสียงนิ้วมือก็ไม่เกี่ยวนะคะนิ้วมือไม่ใช่แหล่งกำเนิดเสียงนะคะดังนั้นข้อนี้ก็ผิดเช่นเดียวกันข้อที่ถูกก็คือข้อที่2ค่ะ มาดูข้อที่2กันบ้างนะคะข้อที่2เนี่ยเป็นตารางนะคะนักเรียนเห็นตารางของตัวเองไหมเอ่ย ก็จะมีตารางสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะคะซึ่งในตารางของเขาเนี่ยค่ะแบ่งออกเป็นกลุ่มค่ะกลุ่มที่1กับกลุ่มที่2นะคะซึ่งกลุ่มที่1กับกลุ่มที่2เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็นกลุ่มของอะไรใช่ไหมคะดังนั้นเราก็ต้องมาดูค่ะว่าในช่องของกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาให้อะไรเรามาว่างนะคะซึ่งที่เขาว่างเว้นไว้นะคะก็คือตัวอะไรคะตัว A ค่ะกับตัวอะไรคะลูกตัว B แสดงว่าโจทย์เขาต้องการให้ หา A และ B ว่าคืออะไร นะคะ หา A และ B ว่าคืออะไรนะคะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันค่ะนักเรียนมาวิเคราะห์ว่ากลุ่มที่1นะคะกลุ่มที่1เนี่ย กลุ่มที่1นะคะกลุ่มที่1คืออะไรเสียงหัวเราะนะคะเสียงหัวเราะมาจากไหนคะมาจากมนุษย์ใช่ไหมคะเสียงตีกลองค่ะลูกเสียงตีกลองมาจากไหนคะมาจากมนุษย์เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เราก็มาดูค่ะว่า ในกลุ่มของ A เนี่ยระหว่าง เสียงข้อที่1คือเสียงช้างร้องเป็นเสียงที่มาจากมนุษย์ไหม ไม่นะคะเสียงร้องเพลงมาจากมนุษย์ไหมคะ เสียงร้องเพลงมาจากมนุษย์ติ๊กถูกไว้ก่อนนะคะต่อไปค่ะเสียงพูดคุยถูกต้องไหมข้อนี้ก็ถูกต้องนะคะเอากติ๊กถูกไว้ก่อนนะคะทีนี้เรามาวิเคราะห์กลุ่มที่2กันค่ะ กลุ่มที่2ค่ะนักเรียนเสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าร้องเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติใช่ไหมคะเสียงฝนตกค่ะก็เกิดจากธรรมชาติทีนี้เราจะมาดูค่ะว่ากลุ่มของ B นะคะกลุ่มของ B นะคะเสียงไหนบ้างที่มาจากธรรมชาติเสียงดีดกีตาร์มาจากธรรมชาติไหมคะไม่นะคะเสียงดีดกีตาร์ไม่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ ต่อมาค่ะเสียงลมพัดมาจากธรรมชาติไหมคะ ถูกต้องค่ะเสียงลมพัดมาจากธรรมชาติติ๊กถูกไว้เลยนะคะและเสียงเป่าขลุ่ยเสียงเป่าขลุ่ยมาจากไหนคะมาจากมนุษย์นะคะถ้าไม่มีการเป่าลมเข้าไปเสียงขลุ่ยก็ไม่เกิดถูกต้องไหมดังนั้นข้อที่นักเรียนจะต้องตอบนะคะก็คือข้อที่2นั่นเองค่ะนักเรียน ข้อที่2นะคะเหตุผลค่ะก็เพราะกลุ่มที่1ก็คือเสียงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นะคะกลุ่มที่2ก็คือเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะดังนั้นเสียงร้องเพลงเป็นเสียงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์เสียงลมพัดนะคะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติส่วนข้อ1นะคะเสียงช้างร้องเป็นเสียงที่เกิดจากการกระทำของสัตว์นะคะเสียงดีดกีตาร์เป็นเสียงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์และก็ข้อที่3เนี่ยเสียงพูดคุยและเสียงการเป่าขลุ่ยเนี่ยเป็นเสียงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นะคะข้อที่2จึงเป็นข้อที่ถูกต้องที่สุดนะคะ มาดูข้อ3ค่ะนักเรียนข้อ3นะคะเขาให้รูปภาพนักเรียนมาค่ะ รูปภาพที่1รูปภาพที่2รูปภาพที่3สังเกตรูปภาพก่อนเลย ต่อจากนั้นไปไหนคะไปอ่านโจทย์ค่ะนักเรียนข้อใดมีเสียงเกิดขึ้น ข้อใดมีเสียงเกิดขึ้นอันแรกค่ะเป็นการ จุดเทียนไขจุดเทียนใช่ไหมคะถามว่าการที่เราจุดเทียนให้มีแสงสว่างแบบนี้มีเสียงเกิดขึ้นไหม ต่อไปค่ะการที่เราเอาวัตถุหนึ่งวัตถุนะคะเคาะกับแก้วค่ะช้อนนะคะเคาะกับแก้วทำให้เกิดเสียงหรือเปล่า ข้อต่อไปค่ะ ฉิ่งนะคะ ตัวนี้เป็นฉิ่งเนาะ ฉิ่งตัวนี้นะคะ ทำให้เกิดเสียงหรือเปล่า นักเรียนคิดว่าข้อไหนน่าจะถูกที่สุด แน่นอนคงจะมีคนตอบข้อ 2 และข้อ 3 แน่นอน ข้อที่ถูกต้องที่สุดคือข้อที่ 2 ค่ะ เหตุผลค่ะ เพราะการเคาะแก้วทำให้เกิดการสั่นนะคะ การสั่นสะเทือน เมื่อมีการสั่นสะเทือนแล้วก็จึงมีการเกิดเสียงขึ้นนั่นเอง ส่วนฉิ่งค่ะนักเรียนมันวางอยู่เฉยๆถูกต้องไหม ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ก็จะมีการลวงนิดนึงนะคะทำให้นักเรียนสงสัยนะคะ เกิดการครุ่นคิดบางคนตอบข้อ 3 ก็มีถูกต้องไหม ดังนั้นต้องวิเคราะห์ให้เป็นนะคะ มาถึงข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ถามว่าวิธีการข้อใดทำให้กลองเกิดเสียง วิธีการข้อใดทำให้กลองเกิดเสียง ข้อที่ 1 ค่ะ ตั้งบนพื้นเรียบ ถูกต้องไหม ข้อ 2 ค่ะ เป่ากลองทำให้เกิดเสียงไหมคะ และข้อ 3 ค่ะ ตีค่ะ ตีกลองทำให้เกิดเสียงไหมคะ คิดไว้ได้ใจนะคะ กลองเป็นเครื่องดนตรีชนิด อะไรคะ กลองเป็นเครื่องดนตรีชนิดอะไรคะ ชนิดตรีเนี่ย ตีนะคะ ดังนั้นการที่จะทำให้กลองเกิดเสียงนะคะ ก็คือการตีนั่นเองค่ะ เพราะการตีจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนบนอะไรคะ บนหนังที่ใช้มาทำเป็นหน้ากลองนะคะทำให้เกิดเสียงนั่นเอง ข้อที่ 5 ค่ะนักเรียน กรรมการเป่านกหวีด กรรมการเป่านกหวีด เมื่อหมดเวลาการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะกีฬาฟุตบอลนะคะ จากข้อใด จากข้อความนะคะ ข้อใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียง อ่านโจทย์อีกหนึ่งรอบ กรรมการเป่านกหวีด เมื่อหมดเวลาการแข่งขันกีฬาฟุตบอล จากข้อความข้อใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ กรรมการเป่านกหวีด 1ค่ะ อากาศ 2ค่ะ นกหวีด และ 3 ฟุตบอล ตอบง่ายมากเลย ข้อนี้นั่นก็คือนกหวีดค่ะ นกหวีดนะคะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนเมื่อเป่านกหวีดจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนนะคะ เมื่อนกหวีดสั่นสะเทือนแล้วก็จะทำให้เกิดเสียงนั่นเองนะคะ นกหวีดจึงเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเอง สรุปสุดท้ายนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำเพิ่มอีก 5 ข้อนะคะทำเพิ่มอีก 5 ข้อที่คุณครูยังไม่ได้ให้ เฉลยในวันนี้นะคะแล้วทำเป็นการบ้าน สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจชมคลิปนะคะ เราเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไป อย่าลืมทำการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ